สวัสดีครับพบกับ Fishing on Tour ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ป่าตองนะครับเป็นชื่อหมายเรียกกันว่าหม้อแกงนะครับอยู่ ตัดขึ้นมาจาก พาราไดซ์นะครับอยู่บริเวณอ่าวป่าตองนะครับวันนี้เดินทางกันมาสามสี่คนนะครับมีพี่แจ็คครับ คนนำทางนะครับพี่อาร์มครับ อืม แล้วก็มี น้องเป้นะครับเป้ Fishing Channel นะครับเดินทางมาด้วยกันนะครับวันนี้ก็เอาหนอนตัวใหม่มาลองนะครับยังเป็นเกม Carolina rig นะครับ สำหรับผม เป็นหนอนตัวใหม่นะครับของ MR. PARN นะครับวันนี้เป็นหนอนหางทุ่มนะครับซึ่งแตกต่างไปจาก ก่อนหน้านี้นะครับ
ไปไปข้างหน้าด้วย
เดี๋ยว
เอาเล่มเล่มเล่มหน้าด้วย
เรามาดูกันครับว่าหนอนตัวนี้
ข้ามไปนู่นเลย
จะได้ผลไหมนะครับแต่ลักษณะวันนี้นะครับคลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงพายุอยู่นะครับแต่ว่าก็มาสู้กับพายุนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตามไปชมกันครับ
คิดแล้วแค่นี้
นี่ครับ หนอนตัวใหม่ของ MR. PARN นะครับเป็นหนอนยางนะครับ Carolina rig ลักษณะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหางทุ่ม สีขาวขุ่นนะครับ นี่ครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยครับ วันนี้ใช้ท่าเบ็ด วีเบสนะครับเบอร์สิบสองสีตองนะครับสายหน้าก็จะเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับอันนี้ของชิเมกนะครับขนาดสิบห้าปอนด์นะครับตะกั่วก็จะเป็นของตะกั่วพี่นศนะครับสิบสี่กรัมแต่วันนี้น่าจะต้องใช้ยี่สิบกรัมนะครับดูจากสภาพน้ำนะครับ คลื่นแรงมากครับ ก็อันตรายอยู่นะครับ นี่ครับ โอเคเราไปตามชมกันครับ
จะให้เวลา ไม่มีตัวเดียว
นะไม่มีก็ไม่มีเยอะ
เดินเราไปดูที่นี่เดี๋ยว ตีห้าเลยลาเหมือนกันนะ เลย
ที่หู
ไม่เดี๋ยว
อ๋อรับที่รับที่
เดี๋ยวจะห้าเลยเวลาตายอยู่ในมันขึ้นมาเหยื่ออันนี้มาด้วย
นาเต้จัดอะไรมา
มันเหลืองครับ
มันเหลืองกันนอนโหเต็มปากเลยนะ
หนอน MR. PARN ครับผม
นี่อันนี้
นี่
ไม่ใช่
อ๋อตอนนั้นน่ะเด็ดพี่
หนอน MR. PARN ครับ
เต็มคำครับ
นี่ครับ
มันเหลืองก็สนุกได้ครับผมจังหวะแบบนี้ นี่ครับปลาเสียดแต้มแรก
ต้องยามเลยที่พาย
นะครับ ผลงานของหมายนี้เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกที่หนึ่ง
ย้ายไปเรื่อยๆ
มีเป้าหมาย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ พาราไดซ์นะครับหลังโรงแรมพาราไดซ์ ปลา หลังเขียวเข้านะครับ ตามมาปลากระมุงแต่ว่าชื่อปลาหลังเขียว เมื่อเช้าก็ไป อ่าวหม้อแกงนะครับแต่ปรากฏว่าคลื่นคลื่นหยาบไปนิดนึงนะครับก็เลยกลับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีคลื่นแต่ว่ามันสามารถหลบอยู่ได้นิดนึงนะครับ อันตรายครับต้องมากับผู้เชี่ยวชาญนะครับอันนี้ผมก็ได้ โอกาสนะครับก็คือพี่เจ๊กนำนำมานะครับพี่เจ๊กมีความเชี่ยวชาญอยู่นะครับ ก็เลยอาศัยพี่เจ๊กนำตามมาให้นะครับ จริงๆก็ไม่แนะนำให้มานะครับฝั่งนี้ในช่วงมรสุมนะครับ ถึงแม้ว่าไม่มรสุมก็ ใครที่จะมานะครับก็สมควรที่จะมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับตามมาด้วยไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะครับ อันตรายครับ ปลาเก๋าครับ เต็มกำอยู่เลยอืม ปลาคาดังต้องกำปั่น เป็นไงพี่ สรรพคุณ
มาแล้วนะ
อ่าพี่แจ็ค
หลังเขียว
ที่เรื่อง
มันเขียวนะพี่อาร์ม สับประหลาด
ผม
กุศลาด
ยังพูดไม่ออก
เต็มลังครับผม ลมแรงนิดนึง
ไม่แรงละคลื่นก็ใหญ่
นี่พระเอกในวันนี้ครับ
หลังเขียวครับเซ็กลาหลังเขียวล้วนๆครับ
เฮ้ยของพี่ได้ได้หมึกมาตัวนึงนะ
โอ้ยครบครบ
ก็ยังยังไม่ตายเหรอ
แล้วก็หมึกพี่แจ็ค
ไม่มันนับ
โอเคครับฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับผม ฝากติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แจ็คด้วยครับ <laughs> ฝากกดติดตามช่องเป้ฟิชชิ่งด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับ
อุตส่าห์ ฝ่าเก๋าขึ้นมา ถือว่าผ่านครับเกมนี้